ครับ สวัสดีช่องนุกเกอร์ลำเพลินโชว์ Official นะครับ สวัสดีจ้า เสร็จแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
หนูเช็ดหน้าแล้วนะ
หนึ่งสอง
บ่แม่นปตทได้จ้าอีแม่
ก็ขอเข้าเขาก็ได้
เขามีบ่
ให้เขา เอา
อุ้ยหนูหิวข้าว
พนักงานยองยองหนึ่งยอหยุดด่าเซเว่นคือ
แต่ว่าหนูจะกินไข่ต้มเท่านั้นพอ เพราะว่ากินเรียกกิน เค เอฟ ซี มาเพื่ออย่างสองอันอ่ะสองน่องอ่ะ
อืม
ไม่กินไม่ได้เพราะว่าพ่อเตี้ยซื้อมาให้กับแม่เมย์ต้องกิน
กลับมาฝันยันกันอืมลองดูฝันฝันฝัน
หนูจะกินไข่ต้ม
สวัสดีค่ะ
ไข่ต้มค่ะไม่ใช่ของหวาน
นี่อร่อยมากอันนี้นี่นะ
ชาเขียวปุยนุ่นค่ะชาเขียวปุยนุ่น
โอเมนพี่กินกล้วยมันอันนี้ไหมมันอ้วนไหมกล้วยไม่เปล่าของใครหนูหาใครก่อนนี่
ไม่ โอเค
กินไข่แบบไหนไม่อ้วนนะคะพี่นกที่ถามเลยถามไปกันตกแรงมาแตก
นี่ไงข้าวต้มกับข้าวสวยพอโอ้ข้าวต้มไข่ต้มกับข้าวสวยพอ
ไข่ต้ม
ไหนอันไหนก็กินอันไหน
ก็ไข่ต้ม
ปกติใช่ไหม
อืม
ใช่เอาไปกินแค่นี้พอ
แต่ก็ไม่ต้องกินไข่แดงนะ
แม่พี่ต้องบังคับ
พาลูกพาเต่ามาเล่นพาลูกพาลูกเต่าอยู่แต่ในรถ
เฮ้ยวันนี้
นี่ พาละผมจะมาเฟซจามาพาละ
น้องภาระ
พี่ต้องบังคับหนูแบบนี้แหละเนี่ยพี่พ่อต้องบังคับแทงยังซี่
พาละ
บอเดี๋ยวดึก
สมมติแทงสียิบอันนี้มาพ่อวะยา ยาเอา
ยากินจะกินจักยางไปหานอน
อันนี้แหละแค่นี้พอพ่อเอาเนี่ยพ่อพี่เอาอะไรพี่จะกินอะไรกัน
เอาข้าวค่ะ
ยกมา
นอนบอกค่ะโอ้ยหนาว
อ๋อโอ้ยโอ้ยเอ๋
บันนอกแค่
โอ้โอ้ยวะน่ะเธอเช็ดหน้าตอนไหน
เช็ดในรถค่ะ
ปากไม่โขดเลยอ่ะอุ้ยพี่ตะคริวขึ้นตรงนี้อ่ะ
เป็นยัง
อุ้ยอุ้ย
เชื่อมันหัวกินข้าวผัดหมูนะครับกินข้าวผัดหมูแล้วหนึ่งแล้วก็นมกาแฟแล้วหนึ่ง โอ้ ไอ้ข้าว
ไม่มีเล้งด้วยนะครับ
เล้งก็อร่อย
อืม
แต่ไม่เคยกิน กินข้าวกันค่ะ หิวข้าวมาก
ที่พักเรามันจะ ที่พักเรามันจะใกล้เซเว่น
ก็กินก่อนค่ะอย่าไปหวังน้ำบ่อน้ำ
เดี๋ยวไปหากระต้า ไปหาตะกร้ามาใส่ก่อนนะ ไปหากระต้ามาใส่ก่อนนะ
กระต้ากระต้า
นี่นะคะ คนหิวไปแอบหลีอยู่ข้างนอกแล้ว
นี่
อันนั้นก็คือของกินใช่ไหม อ๋อ ดาราช่องมาแล้ว
เอาไว้กินตอน
นี่นะคะ หนูแหม่มรีวิวนะคะวันนี้
รีวิว
เอาเขาเอาเขาไปไว้กินตอนเขาตื่นขึ้นนะ
ว่าจะกินตอนนี้ล่ะ
เอ้า
มันว่าตื่นดอก อย่าสระผม
มันไม่ระยะ
ค่อยบีบมาจากรีสอร์ทแล้ว <laughs> เชิดเพราะว่า ฉันไม่ยอมหรอก
ผมร่นเป็นกำเลยนี่
นี่แม่แม่เยอะแล้วผมเนี่ย
<laughs> ฉันไม่ยอมหรอก ฉันบีบมาจนเต็มขวดเลยค่ะ
บ่ พี่อย่าเอามันอ้วน
โอ้ยมันไม่อ้วนอันนี้เขาจะเอาไว้กิน
ขนมข้นน่ะเหรอ
ไม่ใช่ เขาไว้กินกับ อะไรวะ นูเทลล่า
นั่นแหละเป็นอ้วน
เนยถั่วค่ะ เอา ถือดู
เอาไข่ จะกินไข่ไม่ค่อยอยู่ท้อง
เขาเอาไข่มายัง กินไข่ปะนะ เอาไข่มาให้น้ำ ไข่ต้มหนึ่ง
แค่นี้ดี
เราจะกินคนละหน่วยเหรอ
เออ กินสองหน่วย
กินหน่วยเดียวเหรอ
เออ
แล้วแต่
นอนก็ต่อแต่เขา
ทุกทวน
แม่เอายัง
เดี๋ยว ย่างก่อนนั่นมันมีเขาวอยู่ต้มจืดด้วยนี่ ต้มจืดกับเขาว
ต้มจืดมันอ้วนบ่แม่
บอเอานี่อันเดียวปะ
ย่างพอได้บ่
เออเอา
ถ้าอยากซื้อไปกินตอนซื้อ
เออเอาเสียสละ
ไปน้ำ
มันก็สิอืดตัวจะไปกินยังไง
อ๋อ
ถ้าเวฟไปมันต้องอืดมันเป็นเศษ
อยากกินอ่ะ
กินเลยเออ
ไม่ได้
กินให้มันแล้วแล้วก็นอนไปเลย
เออกินอย่างนี้เอาไปเลยก็ได้ เอา
เอาข้าวซอยไป
เอาอันนั้นข้าวสวย
เอามัน
ปกติข้าวต้มมันไม่อ้วน
แม่จะกินอันนี้ดอก
มันบ่อ้วนปานนั้นดอกเหียนเอ้ย คุณแม่จ๋า กติยัน
ดูซีเรียสดูซีเรียสเนาะพี่
รสที่อร่อยที่สุดคือสามแม่ครัวไม่ว่าฉันติดรสชาติ
ดูซีเรียสไหมดูดูซีเรียสไหมแล้วหนูจะชอบถามถามตลอดว่า
ว่ามันอร่อยเออผู้ใดว่ามันคาวบ่รู้ฉันมัก
โบอันนี้แล้วไม่อ้วน
รับแล้วกวาดตัวกับรับแล้ว
เจ้าว่ากินอันเนี้ย
แม่นอีหลีมักอีหลี
อ้วน
รับแล้ว
มันดูมัน
ลอง
แต่หน่อย
บ่แซ่บ
ฟังมันซีเรียสไหม
ต้องใหญ่
ขาว
อย่าง
ขอบคุณน้องฮักแพงนะคะ
เมาใส่กล้องไม่ได้
หรือจะเอาอันนี้วะเอาราดพริกแบบเดิมวะวันนั้นอร่อยอยู่
นี่ก็แซ่บลาดพริก
บ่แซ่บ มันมันหวาน
ไม่ไม่
ก็กินกับข้าว
ราดพริกอันที่ฉันกินมันเผ็ดน่ะ
กินกับข้าว
แล้วเรื่อง
วันนั้นน่ะมันไม่ใช่อันนี้
แม่ไม่ของข้าวหรือของหวาน
อันที่เผ็ดๆเลยอะ
โบโบมันสิอ้วนจะมาสวนแม่หนูอ้วน
กล้องบ่
เอาเอาปล่อยชอบกินอ่ะ
นี่นี่นี่
เหลืองอ่ะเหลือดึงเดี๋ยวก็เอาของ เพิ่มไป
น้ำเปล่าเอายัง
นี่นะคะ
ยังที่รีสอร์ทมี
ครับ
จะเฮ็ดอิหยังอยู่ พอแล้วให้
ไม่เอา ไม่อยากกินอะไรเพิ่ม หิวน้ำมากเลย โอเคครับพ่อพ่อแม่ เราก็มาดูคลิปวันละนิดวันละหน่อยของเรานะครับ
พี่เอาอะไร ได้ตังค์
อืม
ได้ตังค์
นี่ค่ะคุณพี่คะ
ตัวอะไรเนี่ย พี่คะ
อ๋อ
อุ้ย ไม่พออ่ะพี่สี่ร้อย
ต้องยืมใช่ไหมแต่เพิ่งบอกว่าตั้งไม่อายโอน
พี่นุก
ฮะ
ไม่จ่ายเลย
พี่นุกโอนให้พี่นุกใน wallet ได้ไหม
อ่า
โอ้โหสามร้อยห้าสิบ
โอเค แป๊บนึงนะ
ขอเบอร์ค่ะขอเบอร์ขอเบอร์
เก่งบอกเบอร์น้อง
พี่ขอเบอร์หน่อย
โอ้ยมาขอเบอร์กันง่ายๆแบบนี้ได้ไง
ส่งอะไรจะโอน wallet ให้เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง แปดศูนย์สาม
แปดศูนย์สาม
สองสองศูนย์สอง
สองเบอร์บอกในคลิปของหนูโอนให้สี่ร้อยนะสี่ร้อย
อ่า นี่นี่นี่น่ารักจะกินอันนี้ค่ะ
อะไรพี่
ค่ะกับพีชีพค่ะเราค่ะ
โอเคครับ อันนี้ด้วยนะคะ ปิดคลิปค่ะ
ค่ะพี่คลิปค่ะเร็ว
ค่ะปิดคลิปค่ะ
<laughs> บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด
บ๊ายบายค่ะ
subscribe ช่องนุ๊กเกอร์ลำเพลินโชว์ Official ด้วยนะคะ
เท่นานเลยจีนะไปเที่ยวตอนไหน
ให้โหลดหนังปึ๊บปึ๊บปึ๊บหานาที
เออไหนฮะนะ
ทำไมหน้าสวยเยอะจัง
ฉันไปกดมาดิมัน